สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กมีโอกาสมาทานกาแฟฮะนะที่ร้านภูนั่งยองฮะ อยู่ แถวบ้านฉางนี่เองนะก็ห่างจากสัตหีบเราประมาณสัก สิบเจ็ดโลนะ เดี๋ยวไปดูกันครับบรรยากาศเป็นยังไง เนี่ยเส้นทางก็มาจากสัตหีบนะ นี่ฮะภูนั่งยอง บรรยากาศดีฮะเนี่ย เนี่ยมีที่ จอดรถอยู่โซนนู้น เนี่ยก็จอดรถริมถนนนะ โน่นฮะป้ายของภูนั่งยองก็มีนะ เนี่ย บรรยากาศแบบนี้ร่มรื่นฮะเดินขึ้นไปข้างบน นี่เราเดินเข้ามาก็เจอบรรยากาศที่ถือว่า สบายๆฮะเปิดดนตรีแบบ คลอไปแบบนี้นั่งสบายเลย นะบรรยากาศหน้าร้านก็จะเป็น มีเฟิร์นสวยงามนะมีกล้วยไม้นะ อันนี้เป็น กล้วยไม้ว่านหางช้างหรือว่าเพชรเชียงหึงนั่นเอง เนี่ยฮะ ชายผ้าสีดาแล้วก็ ต้นไม้ใหญ่ฮะสวยงามฮะ เนี่ยบรรยากาศดีๆแบบนี้ บรรยากาศน่านั่งฮะ มีโซนข้างนอกนะ open air ก็แบบนี้นะ ข้างในก็จะเป็น ห้องแอร์มีห้องแอร์ให้นั่งนะ ดูกัน จัดร้านนะ บรรยากาศแบบนี้ สวยงามฮะสวยงามเลย นี่แหละภูนั่งยองที่บ้านฉาง เนี่ยนอกจากโซนด้านในแล้วก็จะมีโซนที่นั่งด้านนอกอีกนะ เป็น แบบ สบายๆฮะแบบนี้เป็น ซุ้มนะเป็น แบบว่า ใต้ร่มเงาไม้ก็ถือว่าสบายๆเหมือนกันฮะนะบรรยากาศดีฮะ นะมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะ เนี่ย นอกนั้นก็ยังมีที่นั่งอยู่ ใต้ร่มเงาไม้นะ ทำเป็นบาร์ให้นั่งนะ ที่นั่งพัก นั่งจิบกาแฟ ได้สบายๆเลยฮะเนี่ย เนี่ยบรรยากาศดีเลย ส่วนในอาคารนะฮะด้านนอกนะ ก็มีมุมนั่งสบายๆเหมือนกันนะ บรรยากาศดีฮะ ก็มีเปิดไฟสลัวสลัวแล้วเปิดพัดลมให้นะ นะ บรรยากาศแบบนี้ ด้านหลังก็จะมี โซน สนามให้เด็กเล่นนะมีเครื่องเล่นต่างๆ โอ้โหมีบ่อปลาด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดหนึ่ง เนี่ยฮะบรรยากาศมี ชิงช้าให้นั่งนะ มีตัว นะตุ๊กตามี อะไรให้เล่นอ๋อมีรถโยกให้เล่นนะเครื่องเล่นของเด็กๆฮะนะ อันนี้ตรงนี้เลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย นะ นี่ฮะ นอกจากปลาคาร์ฟน่าจะรวมกับปลานิลด้วยมั้งนะฮะ เนี่ย เยอะเลย ก็ร่มรื่นดีฮะนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะบรรยากาศด้านในนะ นี่ฮะ ห้องแอร์แบบนี้น่านั่งฮะบรรยากาศดี นี่ฮะพื้นที่ข้างในก็เย็นฉ่ำสบายเลย น่านั่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะสั่งอะไรกันดี นี่ฮะเมนูให้สั่งก็ โอ้โห
เฮ้ยนี่ไปเข้าคู่ปะ
น่ากินทั้งนั้นเลยฮะ ราคาก็ถือว่า ไม่ได้แพงมากมาย
จะตีให้มันให้มันเพิ่มเลือด
ไอศครีมก็มี นี่ อ่ะนี่อาหารก็มาแล้วนะปีกไก่ทอดนะ ตัวนี้เป็นอะไรข้าวผัดปูใช่ไหม
เอ็นดอที่ตึงๆในไอไอจีป่ะที่ลงดอรี่อ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็ตามมาด้วยขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนนะ
ใช่เอ็นดอที่ตึงๆอ่ะ
พร้อมกับผัก อืม น่ากินฮะ ตามด้วยส้มตำกุ้งสดนะอืมดูหน้าตาน่ากินมาก มากินด้วยกันครับ